บรรยากาศการลงทุนดูไม่ค่อยสู้ดีสักเท่าไหร่นะคะ แต่หลายๆคนก็อยากจะประเมินหาโอกาสการลงทุนค่ะโดยเฉพาะอย่างยิ่งในรอบสัปดาห์นี้มีตัวเลขสำคัญหลายตัวนะคะ
ครับ อืม
ในฝากฝั่งสหรัฐทั้ง จี ดี พี ในวันพฤหัสและก็ พี ซี อี เงินเฟ้อในวันศุกร์นะคะ ดังนั้นจะวางแผนการลงทุนให้เหมาะสมอย่างไร ติดตามได้ใน Trade Time ค่ะ Trade Time เช้าวันนี้นะคะ พูดคุยกับคุณณัฐพลคำถาเครือผู้อำนวยการอาวุโสฝ่ายวิเคราะห์หลักทรัพย์จากบริษัทหลักทรัพย์หยวนต้าประเทศไทย สวัสดีค่ะคุณอ้วนค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับ อา หุ้นไทยช่วงนี้นักลงทุนหลายคนบอกว่าลุ้นไม่ค่อยขึ้นเลยครับ หวังที่จะให้ดัชนีไต่ระดับขึ้นมาบ้าง แต่ก็วนเวียนอยู่แถวๆประมาณ หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ บวกลบตรงนี้มาสักพักหนึ่งแล้ว เรามองยังไงบ้างฮะ
ครับก็ช่วงนี้เนี่ยต้องบอกว่าไม่ไม่ได้มีปัจจัยบวกที่จะดึงดัชนีขึ้นไปได้อย่างมีนัยสำคัญนะครับในทางตรงกันข้ามเนี่ยปัจจัยลบก็มาเรื่อยๆนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ
ครับ
ปัจจัยทางต่างประเทศนะครับก็คือความขัดแย้งระหว่างประเทศที่เกิดขึ้นนะครับก่อนหน้านั้นอาจจะเห็นคู่ระหว่างสหรัฐกับจีนนะครับตอนนี้ก็เริ่มเป็นจีนกับทางฝั่งของยุโรปนะครับแล้วก็เริ่ม เห็นการแบ่งขั้วอำนาจกันมากขึ้นนะครับในขณะที่
ครับ
ฝั่งของจีนและฮ่องกงเองเนี่ยก็มีปัจจัยรบกวนเฉพาะตัวของเขาด้วยนะครับก็คือการกลับมาระบาดของสายโควิดสายพันธุ์ใหม่ นะครับซึ่งก็ต้องเรียนตามตรงว่าในฝั่งของจีนเนี่ยเขาเพิ่งเปิดประเทศมาไม่นานนะครับแล้วก็ก่อนหน้านั้นเนี่ย การฉีดวัคซีนอาจจะไม่ได้กว้างขวางเหมือนในบ้านเรานะครับก็ ตลาดเลยยังกังวลกันอยู่นะครับว่าเขาจะกลับไปใช้มาตรการในการชะลอเรื่องของการเข้าออกประเทศของคนในประเทศเขาเนี่ยเหมือนในอดีตหรือเปล่านะครับก็เลยทำให้เกิดแรงขายจากความกังวลตรงนี้ลงมารวมถึงเรื่องของค่าเงินฮ่องกงดอลลาร์ด้วยนะครับที่ธนาคารกลางฮ่องกงเองเนี่ยใช้เงินเข้าไปพยุงค่อนข้างเยอะนะครับเพื่อที่จะเป๊กค่าเงินก็คือตรึงค่าเงินตัวเองกับตัวของดอลลาร์สหรัฐไว้แต่ตอนนี้เนี่ย
ครับ
ดูเหมือนว่าจะตรึงไม่ค่อยได้นะครับก็เลยเป็นความกังวลที่ทำให้ตลาดหุ้นฝั่งเอเชียเหนือเนี่ยอ่อนเปรี้ยเพลียแรงทุกวันเลยนะครับแล้วก็ช่วงนี้เนี่ยรอดูเรื่องผลประกอบการนะครับคนก็พยายามลดความเสี่ยงเพื่อรอดูก่อนว่างบจะออกมาสวยไม่สวยอันที่หนึ่งนะครับอันที่สองก็คือรอดูตัวเลขเศรษฐกิจสำคัญของสหรัฐวันพฤหัสนี้
อืม
จี ดี พี ไตรมาสหนึ่งจะเผยโฉมแล้วตลาดคาด สองเปอร์เซ็นต์
ครับ
นะครับแล้วก็วันศุกร์เนี่ย Core พี ซี อี นะครับของเดือนมีนานะครับของสหรัฐเนี่ยตลาดคาด ศูนย์จุดสี่เปอร์เซ็นต์ month on month แล้วก็ สี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์ year on year ซึ่งตรงนี้เนี่ยมันจะเป็นข้อบ่งชี้ถึงการประชุมเฟดวันที่สามพฤษภาคมในลำดับถัดไปด้วยนะครับ
อืม ครับ
อืมเรามองแล้วเนี่ยนะคะ โอกาสของการประเมินสถานการณ์นะคะ มีภาพลบกดดันแบบนี้ แสดงว่าตลาดหุ้นไทยเนี่ยโอกาสที่จะขึ้นไปต่อจากนี้ก็ค่อนข้างจะอ่อนแรงด้วยหรือเปล่าคะ
ครับผมคิดว่าด้วยเงื่อนไขวันหยุดยาวที่กำลังจะเกิดขึ้นด้วยนะครับก็คือสัปดาห์นี้เราเทรดเต็มสัปดาห์สัปดาห์หน้าเนี่ยเข้าใจว่าเรามีวันหยุดต่อเนื่องนะครับมันอาจจะทำให้มูลค่าการซื้อขายเนี่ยแผ่วไปอีกนะครับตลาดหุ้นไทยเนี่ยผมเชื่อว่าจะกลับมาคึกคักแล้วเราก็คาดหวัง
ครับ อืม
upside อีกครั้งหนึ่งน่าจะเป็นในช่วงหนึ่งสัปดาห์ก่อนเลือกตั้งนะครับซึ่งสถิติบ่งชี้ว่าก่อนเลือกตั้งสักประมาณสองสัปดาห์เนี่ยตลาดหุ้นไทยจะฟื้นตัวกลับขึ้นมาได้แล้วก็จะเกิด election rally หลังเลือกตั้งถ้าเกิดว่าผลการเลือกตั้งเนี่ยใช้เวลาในการจัดตั้งรัฐบาลไม่นานนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยหนึ่งสัปดาห์
ครับ
ที่เป็นวันหยุดยาวเราตัดไปก็จะเหลือแค่สัปดาห์เดียวนะครับก็คือสัปดาห์ก่อนเลือกตั้งที่อาจจะเห็นจังหวะการฟื้นตัวกลับขึ้นมานะครับ
อืม
ตอนนี้เรามองกรอบข้างล่างเนี่ยก็คือ หนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบห้า ถึง หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ จุดก็คิดว่าเป็นแนวรับที่ไม่น่าหลุดลงไป
ครับ
นะครับแต่ว่า upside ข้างบนจะเปิดกว้างมากน้อยแค่ไหนเอาระยะสั้นก่อนก็คือผลประกอบการที่จะเปิดเผยในกลุ่มของ Real Sector วันนี้เนี่ยไม่ว่าจะเป็นตัวของ Home Pro ออกมาออกมาตามคาดแล้วก็จะเหลือตัวของ เอส ซี จี Packaging นะครับภาวนาว่าขอให้ออกมาใกล้เคียงหรือว่าดีกว่าที่ตลาดคาดซึ่งตลาดทำไว้ประมาณสักเก้าร้อยล้านตรงนี้น่าจะหนุน
อืม
sentiment การลงทุนกลับขึ้นมาแล้วก็ดึงให้ Set Index เนี่ยขึ้นมาทดสอบแถวบริเวณ หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบห้า ถึง หนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบ จุดก่อนที่จะเข้าสู่ช่วงวันหยุดยาวได้เพราะว่า
ครับ ครับ
เราก็จะคาดหวังได้มากขึ้นกับ earning season ในรอบนี้แต่ถ้าเกิดงบไม่ช่วยเนี่ยผมคิดว่าคงจะอยู่ในกรอบเดิมๆครับข้างบนก็คงจำกัดอยู่แถวหนึ่งห้าหกศูนย์ครับผม
ครับ กลยุทธ์ต้องเป็นยังไงครับ รอดูงบก่อน หรือว่าซื้อดักได้เลย เรา เราแนะนำฝั่งไหนมากกว่ากัน
ครับก็ช่วงนี้เนี่ยผมคิดว่าเราดูความชัดเจนในเรื่องของผลประกอบการก่อนนะครับเว้นแต่ว่าจะเป็นหุ้นที่อยู่ในโซนด้านล่างนะครับแล้วเราก็มั่นใจเรื่องของผลประกอบการที่จะฟื้นกลับขึ้นมาจริงๆนะครับและคงจะต้องเลือกหุ้นเป็นตัวๆนะครับดูเป็นรายกลุ่มเนี่ยดูยากมากเพราะว่ากลุ่มเดียวกันเนี่ยก็จะมีทั้งตัวที่งบดีและงบแย่
ครับ อืมจริง
นะครับแฝงอยู่ในนั้น มันขึ้นอยู่กับเรื่องของการบริหารต้นทุนเป็นปัจจัยเฉพาะตัวของแต่ละบริษัทจริงๆนะครับอย่างวันนี้เราแนะนำ
ๆครับ
top pick เป็นตัวของโอสถสภา
ครับ
นะครับเราให้แนวต้านสามสิบบาทนะครับแนวรับก็ อยู่แถวประมาณสัก ยี่สิบเจ็ดจุดห้า ยี่สิบแปด บาทนะครับเพราะอะไรเพราะว่างบไตรมาสหนึ่งสวยสวนทางกับ ซี บี จี เลยนะครับอันที่สองก็คือโมเมนตัมดีต่อเนื่องในช่วงครึ่งปีหลังนะครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ย product ของเขาพอเขาปรับราคาขึ้นมาแล้วคู่แข่งปรับตามเนี่ยมันทำให้เขาเริ่มได้ market share ขึ้นมานะครับแล้วก็การบริหารต้นทุนทำได้ดีขึ้น
อืม
margin กลับมาขยายตัวค่าไฟเริ่มลงนะครับต้นทุนวัตถุดิบเริ่มเริ่มลงและที่สำคัญที่เราชอบโอสถสภามากๆก็คือฐานะทางการเงินแข็งแกร่งเป็น net cash company อันนี้รอดพ้นจากภาวะ recession ได้ก็ต้องบอกว่าถูกรบกวนจาก recession ได้น้อยน้อยกว่าคนอื่นแล้วกันนะครับที่มีภาระหนี้เยอะๆนะครับเราก็เลยคิดว่าเป็นการลงทุนที่ปลอดภัยราคาหุ้นก็พักลงมาอยู่ในโซนด้านล่างพอดีแนะนำเก็งกำไรระยะสั้นอย่างเงี้ยคือซื้อดักงบได้นะครับ
ครับ ครับ อืม ๆ
ค่ะ ได้เลยค่ะ วันนี้ขอบพระคุณคุณอ้วนมากเลยนะคะ
ขอบคุณนะคร
สัวัสดีค่ะ
บ
ยินดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ ช่วงนี้ปริมาณการซื้อขายก็จะเหงาๆหน่อยนะครับ จนถึงตรงนี้เนี่ยเปิดตลาดมาประมาณ สิบห้า นาทีแล้วซื้อขายกันไปแค่ สี่พันห้าร้อย ล้านบาทเท่านั้นเอง